สวัสดีค่ะ วันนี้มาอัปเดตราคาทองวันที่ หก มีนา สองห้าหกเจ็ด นะคะ และราคาทองเมื่อวานมีการปรับเพิ่มขึ้นรวมอยู่ที่ เจ็ดร้อย บาท ส่วนราคาทองเช้านี้มีการปรับเพิ่มขึ้นต่อเนื่องอีกวันค่ะ ก่อนที่จะไปดูยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม หรือกด Subscribe ให้ด้วยนะคะ ราคาทองตามประกาศสมาคมค้าทองณเวลา เก้านาฬิกาสิบนาทีครั้งที่หนึ่ง ราคาทองแท่ง เก้าสิบหกจุดห้า ขายออกอยู่ที่ สามหมื่นหกพันหนึ่งร้อย บาท รับซื้ออยู่ที่ สามหมื่นหกพัน บาท ส่วนทองรูปพรรณ เก้าสิบหกจุดห้า นะคะ ขายออกอยู่ที่ สามหมื่นหกพันหกร้อย บาท รับซื้ออยู่ที่ สามหมื่นห้าพันสามร้อยห้าสิบสาม บาท สิบสอง สตางค์ค่ะ เช้านี้มีการปรับเพิ่มขึ้นอยู่ที่ หนึ่งร้อย บาทค่ะ ส่วนสปอตโกเช้านี้นะคะ มีการปรับลดลง เนื่องจากได้รับแรงหนุนจากการแข็งค่าของเงินสกุลดอลลาร์สหรัฐ สปอตโกล่าสุดตอนนี้อยู่ที่ สองศูนย์สองหกจุดสองหนึ่งห้า ส่วนทองคำโลกนะคะ ล่าสุดตอนนี้อยู่ที่ สองหนึ่งสองห้าจุดเก้าหกห้า ค่ะ มีการปรับลดลงอยู่ที่ ศูนย์จุดหนึ่งศูนย์เปอร์เซ็นต์ ค่ะ และก็ค่าเงินบาทนะคะ ล่าสุดตอนนี้อยู่ที่ สามสิบห้าจุดแปดสองห้า เช้านี้มีการปรับเพิ่มขึ้นนะคะ เดี๋ยวเรามาดูราคาทองรูปพรรณกันต่อเลยนะคะ จะมีทองครึ่งสลึง หนึ่งสลึง สองสลึง และก็หนึ่งบาทค่ะ และราคานี้นะคะ ยังไม่รวมค่ากำเนิดค่ะ ค่ากำเนิดแต่ละร้านจะมีราคาที่แตกต่างกันออกไปค่ะ ซึ่งขึ้นอยู่กับลายและก็น้ำหนักของทองค่ะ สุกแม่ทองใบ ออโรรา แล้วก็ออสลิดกันต่อเลยนะคะ ขอขอบคุณข้อมูลจากเว็บไซต์สมาคมค้าทอง ราคาทองคำ ดอทคอม ฮั่วเซ่งเฮง และก็ออสลิดด้วยนะคะ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจและจะไม่พลาดคลิปต่อไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ